อาจจะไม่ค่อยมีใครทราบนะครับว่าในปัจจุบันใช้งบประมาณประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับประมาณ half a billion ยู เอส dollars ในการดูแลรักษาความปลอดภัยพื้นที่ในเมืองหลวงนะครับในกรุงวอชิงตันดีซีทั้งๆที่ไม่ได้มีความจำเป็น เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีสาวกทรัมป์หัวรุนแรงที่เตรียมที่จะยึดอาคารรัฐสภานะครับไม่ได้มีการก่อเหตุการณ์แบบที่อาจจะได้เคยมีการก่อเหตุการณ์ในลักษณะนั้น ในวันที่ หก มกราคมย้อนกลับไปในช่วง ก่อนที่จะมีการ สาบานตนรับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐเอาจริงๆแล้วณเวลานี้ในกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยถ้าคุณได้มีโอกาสไปเยือนเนี่ยมันดูเหมือนเป็นค่ายทหารฮะเพราะว่ามีทหารซึ่งเรียกว่าเป็น National Guard เนี่ยนะฮะที่ส่งมาจากแต่ละมลรัฐเนี่ย ลาดตระเวนพื้นที่อยู่นะครับที่นู่นเขาอาจจะไม่ได้ใช้ลวดหนามแต่ว่าเขามีเป็น barrier เหล็ก และ barrier ซึ่งทำด้วยเป็นพลาสติกนะฮะทำขึ้นมาแล้วก็มีคอนกรีต barrier ด้วยที่ที่เอาไว้ใช้ในการ ปิดกั้นพื้นที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นบรรยากาศในกรุงวอชิงตันดีซีในเวลานี้มันเหมือนกับเป็นบรรยากาศที่ทหารครองเมืองก็มีเสียงบ่นมากพอสมควรจากไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชน แล้วก็องค์กรภาคประชาสังคมว่ามันมีความจำเป็นถึงขนาด ที่จะรักษาพื้นที่นะ รักษาการลาดตระเวนโดย National Guard ในกรุงวอชิงตันดีซีต่อไปอีกหรือไม่ มันก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันโดยเฉพาะจากพิธีกรและคอลัมนิสต์ที่เป็นแนว Republican เนี่ย ว่าตกลงแล้วเนี่ยทำไมไบเดนประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ National Guard เหล่านี้กลับบ้านกลับไปพักผ่อน ได้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าสถานการณ์ในวันนี้มันไม่ได้มี revolt มันไม่ได้มี insurrection มันไม่ได้มี rebellion เอาจริง ๆ แล้วคนซึ่งไม่พอใจต่อผลของการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็กลับไปอยู่ในบ้านของเขาหมดแล้ว มันไม่ได้มีการวางแผนก่อเหตุการณ์แบบที่เคยได้ทำ ในวันที่ หก มกราคม ในก่อนที่มีพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเมื่อพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยมันผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วอย่างสันติ อย่างราบรื่น อย่างไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีกองกำลังที่เตรียมที่จะบุกเข้าไปในทำเนียบขาว เพื่อที่จะยึดอำนาจคืน นั่นเป็นเพียงจินตนาการของฝ่ายความมั่นคงในเวลานี้ในสหรัฐเนี่ย เมื่อถึงเวลานี้ก็ควรที่จะปล่อยให้ทหารอเมริกันกลับบ้านกลับช่องได้เรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างภาพว่ากรุงวอชิงตันดีซีนั้น under siege แล้วกำลังเจอกับสภาวะการก่อการร้ายภายในประเทศ สหรัฐอเมริกาณเวลานี้นั้นเข้าสู่สภาวะปกติ จริงๆ แล้วมันปกติตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีหลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่ หกเนี่ยมันก็จบไปแล้ว นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยทั้งสสสวทางฝั่งพรรคเดโมแครตก็พยายามที่จะเสนอญัตติถอดถอนประธานาธิบดีย้อนหลังอยู่ดี ไม่ยอมก้าวข้ามนะฟังดูคุ้นๆไหมฮะไม่ยอมก้าวข้ามนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งก็น่าจะก้าวข้ามไปได้ตั้งนานแล้ว